สวัสดีครับเพื่อนๆ ชาว Thaiware รีวิว วันนี้เรามีแท็บเล็ตที่น่าสนใจมากๆ ที่อยากจะให้เพื่อนๆ ได้ทำความรู้จักกัน นั่นก็คือ TECLAST tPad X98 Pro Dual ที่มีระบบปฏิบัติการถึง 2 ตัวอยู่ภายในเครื่องเดียว นั่นก็คือ Windows 10 และ Android 5.1 Lollipop แท็บเล็ตรุ่นนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 9.7 นิ้ว แบบ Capacitive ให้สัมผัสตอบสนองดีเยี่ยม ปุ่ม power และปุ่มเพิ่มลดเสียงอยู่ที่บริเวณด้านซ้ายบนของตัวเครื่อง กล้องหน้าอยู่ที่ด้านซ้ายบน ความละเอียด 2 ล้านพิกเซล ไว้ถ่ายเซลฟี่ หรือทำการวิดีโอคอล กล้องหลังความละเอียด 5 ล้านพิกเซล พร้อมระบบออโต้โฟกัส ลำโพงอยู่บริเวณด้านหลังของตัวเครื่อง เป็นแบบสเตอริโอ ให้พลังเสียงสดใส ดังในระดับหนึ่งเลย ด้วย CPU Intel X5 Z8500 Cherry Trail ความเร็ว 2.24 GHz พร้อมแรมที่มากถึง 4 GB เรามั่นใจได้เลยว่า เจ้าเครื่องนี้จะรับมือได้ทั้งงานและความบันเทิง ไม่ว่าเราจะใช้งาน Windows หรือ Android Windows 10 บน X98 ทำงานได้อย่างเสถียร ไม่ว่าจะเป็นงานทั่วไป หรือความบันเทิงอย่างการเล่นเกมดูหนัง หรือจะเป็นการใช้งาน Android ด้วยแรมที่มากถึง 4 GB ทุกแอปสามารถทำงานได้อย่างราบรื่น เราสามารถต่อหน้าจอภายนอกได้ด้วยผ่านพอร์ต Micro HDMI ซึ่งจะช่วยให้การทำงานของเราง่ายขึ้น เป็นยังไงกันบ้างครับ น่าสนใจมากเลยใช่ไหมครับ สำหรับเจ้า X98 Pro Dual รุ่นนี้ หากใครสนใจแล้วก็สามารถสั่งซื้อที่ Thaiware Shop ได้เลย ครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรให้ได้ชมกันอีก อย่าลืมติดตามกันนะครับ